รวมสารพัดบอสในเกมนี้กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้เราพบกับพี่ Darcury แล้ววันนี้เรามาเข้าสู่ช่วงรวมสารพัดบอสนั่นเองนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Mass Master Challenge นั่นเองนะคะ นั่นแหละนะตามนั้นที่ผมพูด มา วันนี้เราจะมารวมบอสของมันกันเลยฮะบอสตัวแรกครับ ไอตัวนั้นแหละที่มันวิ่งแล้วฮะ เป็นบอสที่เราบอสแต่ละตัวเนี่ยคล้ายๆกันแต่ว่ามันมีความโหดไม่เหมือนกันฮะบอสตัวแรกก็ไม่ค่อยเก่งหรอกทุกคนนะ บอสตัวแรกก็ไม่ค่อยเก่งหรอก บอสตัวแรกก็ไม่ค่อยเก่งหรอกเห็นไหม โอ้ เราต้องฆ่าบอสให้ได้นะครับ ถ้าเราไม่อยากฆ่าบอสเราก็ต้องนำบอสให้ได้ เออ แต่ต้องฆ่ามันด้วยนะฮะ ถ้าฆ่าไม่ได้แล้วก็แพ้นะ อ่ะ จิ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 ตุ้มตุ้มตุ้มเรียบร้อยฮะบอสตายอย่างรวดเร็ว ดราก้อนนี่มันเก่ง เออ โอ้ ไปต่อนะครับก็ตกนิดหน่อยนะ แหวนโอ้ย แหวน แน่นโอ้ แหวน อยากให้เล่นไหมครับก็รอหน่อยละครับ โอเค เรามาเล่นเกมนี้รอกันก่อน เขาเรียกว่ายิงมั่วนะ สเต็ปยิงมั่วทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นร้อยล้านเท่า ไปแล้วแล้วเรามาดูบอสตัวต่อไปกันเลย บอสตัวต่อไปนะครับก็คือบอสตัวนี้ที่มันอยู่ตรงหน้าปก ไปเริ่มเล่นกันเลย บอสตัวนี้นะเป็นบอสที่โหใช้ได้นะ โหไก่ตัวเมื่อกี้นั่นแหละ วิ่งไปแล้วทุกคน เริ่มแรกก็ turbo boost เลย เริ่มแรกก็ turbo boost เอ้ยทำไมเลือดเราลดเยอะ ไม่รู้ แต่ต้องวิ่งแล้ว เลือดเราลดเยอะมากนะด่านนี้ เป็นด่านไฟนรกนะโอ้ยเจ็บ เจ็บสิครับรออะไร อูน้ำสามน้ำเลยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห วิด่านนี้เราจะตาย ตุ้ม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  ตุ้ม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 ไว้น้ำแล้วน้ำแล้ว เอาแม็กหมดโอ้โหย นี่พอ โอ้ยเป็นผู้ตามที่ดีต้องเป็นผู้ตามที่ดี ไปไหนแล้ว อยู่นี่มานี่มานี่ มาให้ชนเดี๋ยวนี้ อ้ายโอ้โห ตรงนี้นี่ เยอะมากเลย เอ้ยไป ไป ลันไปลันเออมันติดเออ ไม่ยอมไปสิ ไอ้บ้าเอ้ย มาทำให้ฉันติดตรงนี้เลยแก มาดูนะ นี่นี่นี่ มามามา มาเออเราแพ้ ไม่นะ โอเคครับเรามาดูบอสตัวต่อไปกันเลยนะครับ เออบอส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 นั่นแหละเพราะว่า เพราะว่าไอคลิป ไอบอสตัวเมื่อกี้นี้มันมีเกิดเหตุขัดข้องนิดนึงนะครับก็ มันมัน คลิปมันโดนลบอะเออ อ่าอ่า Oh my gosh Oh my gosh ทำไมอะทุกคนทำไมมันขึ้นไม่ได้ทำไมอะทำไมอะทำไมอะ จะตายแล้วทำไมอะจะตายอะไร จะตายทำไมอะจะจะตายทำไมอะ เดี๋ยว ที่รถมันเป็นไรเนี่ยโอ้โหรถรถรถโอ้โหโอ้ยจิ้มรถจะพังกันแล้วโอ้ย ไปสักทีสิ เอาจะให้อยู่ตรงนี้จะให้โดนจิ้มเรื่อยๆเลยไง ไปสักทีเถอะ รถเป็นควันแล้วเนี่ย เออดีตายไปเลย เออหยอกล้อไปอย่างนั้นแหละ เออโดนจิ้มไปตายซักตายซัก เรียบร้อย ปิ้งตาย เรามาดูบอสตัวต่อไปกันเลยนะครับบอสตัวต่อไปคือบอสกระโลมรณะ มาละนะ โอ้โหหล่นมาแต่ไกลเลย อ้าว อ้าว อ้าวโอ้โหบอส epic มากเลยบอสอะไรวะนะ ไม่ใช่บอสก็ไป รอด้วยชี โอ้ยจิ้ม โอ้ยจิ้ม สุดยอดว่าบอสสุดยอดนึกว่าเก่งมากไง มันไปไหนแล้ววะ หิมะนรกมา โอ้บอสตัวนี้ก็เท่มากเลยนะผมชอบบอสตัวนี้มาก หิมะนรกมรณะ นี่นี่เรียกว่าบอสบอสวิ่งเร็วด้วยทุกคนนะเอาแต่วิ่ง เป็นพี่ตูหรือไงเป็นพี่ตูหรือไงดูดิมันเอาแต่วิ่งอ่ะดู อืออืออือมันเจ็บไหมเนี่ยมันเจ็บไหมเนี่ยอุ้ยเราจะตาย เนี่ย ขอดูโฆษณาแป๊บนึง ไม่ต้องดูละตายละเรามาดูบอสตัวมา มาเรามาดูบอสตัวสุดท้ายกันเลยนะบอส เอเลี่ยนกลายพันธุ์ เอเลี่ยน กลายพันธุ์ โอ้โหล่นหมดเลย เอาบอสจะไปไหนเดี๋ยว เอาบอสตีลังกาด้วย มาเอเลี่ยนเอเลี่ยนก็ต้องเจอกับเอเลี่ยนใช่ไหมใช่ มาแล้วเอเลี่ยนชน เดี๋ยวชนทีเดียวตายแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรวะ ชนทีเดียวตายเลย อะไรวะ อ่ะก็ดีเราเข้าเส้นชัย เราตัดไปที่เราไปเส้นชัยเลยละกันนะ โอเค โอเคฮะตอนนี้เราก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะ มา พุ่งเข้าเส้นชัยไปเลยไปกัน เข้าเส้น เรียบร้อยฮะโอเคก็สำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย